สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูอ่อมหมูค่ะ อ่อมหมูนะคะ ใส่มะเขืออร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้นะคะ อร่อยสุดๆค่ะ ก่อนอื่นเราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ มีผักกาดนะคะ หรือว่าผักกวางตุ้งค่ะ ตามด้วยนะคะ มะเขือค่ะ เราจะหั่นแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ แล้วก็มีกระดูกหมูค่ะ ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ 500 กรัมค่ะ กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ มีผักชีลาวค่ะ มีต้นหอมค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีใบแมงลักค่ะ ตามด้วยพริกจินดาค่ะ เป็นพริกจินดาสดและแห้งนะ ตามด้วยตะไคร้ของเราค่ะ ตะไคร้เราจะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ตามด้วยนะคะ กระเทียมแล้วก็หัวหอมแดงค่ะ ที่เราจะโขลกนะคะ ใส่กันนะคะ เราตอนอื่นนะคะ เราก็จะเอาครกมาวางแบบนี้นะคะ เราก็จะโขลกตะไคร้ของเราก่อนนะคะ ให้ละเอียดนะคะ หรือว่าหยาบๆพอประมาณค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆค่ะ โขลกจนกว่าตะไคร้ของเราจะได้ที่ค่ะ พอตะไคร้ของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นหอมหรือว่าหอมแดงนะคะ กระเทียมใส่ลงไปก็โขลกแบบนี้เลยค่ะ โขลกให้ละเอียดค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ พอเราโขลกนะคะ หัวหอมของเรากระเทียมของเราละเอียดได้ที่ตามด้วยนะคะ เราจะใส่พริกจินดาสดแล้วก็แห้งนะคะ รวมกันค่ะ ใส่ลงไปเราก็จะโขลกนะคะ ให้ละเอียดนะคะ หรือว่าพอหยาบๆได้ที่ค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆค่ะ พอพริกของเรานะคะ โขลกพอหยาบๆละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะโขลกไปนิดนึงค่ะ ให้ได้ที่กว่านี้นิดนึงค่ะ แกงอ่อมกระดูกหมูทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆค่ะ โขลกจนกว่าเขาจะได้ที่นะคะ พอเราโขลกเสร็จนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราจะเอาหม้อของเรานะคะ มาค้างใส่ไฟแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาพริกที่เราโขลกนะคะ มาผัดให้หอมๆค่ะ ผัดไว้ก่อนนะคะ ให้หอมมากๆค่ะ พริกแกงที่เราโขลกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอนะคะ ผัดหอมได้ที่แล้วนะคะ ของกระเทียมค่ะ ตามด้วยเราก็จะเอากระดูกหมูของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าโคลนๆให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือโคลนๆให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปค่ะ 2 ช้อนค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคลนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เราจะโคลนๆไปเรื่อยๆค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ตามด้วยเราก็จะใส่ผงปรุงรสไปอีกนิดนึงค่ะ หรือว่าผงนัวไปอีกนิดนึงค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมและอร่อยมากๆค่ะ หลังจากได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ พอเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็จะต้มนะคะ หรือว่าเราจะตุ๋นจนกว่าเนื้อหมูของเราจะเปื่อยค่ะ และเราค่อยใส่ผักทีหลังนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ พอเป็นฟองๆไปอย่างเงี้ยเราก็โคลนๆเลยค่ะ หรือว่าโคเลโคเลค่ะ และเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมสมุนไพรมากๆเลยค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ พอเราตุ๋นได้ที่แล้วนะคะ เนื้อหมูของเราก็จะเปื่อยแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเราก็เอามะเขือของเราใส่ลงไปค่ะ เพราะว่ามะเขือของเราจะสุกยากค่ะ เราก็ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่มะเขือลงไปแล้วก็โคเลโคเลค่ะ ตามด้วยกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งของเรานะคะ ผักกาดกวางตุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โคลนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้มะเขือกับกวางตุ้งของเราสุกก่อนค่ะ พอมะเขือกับกวางตุ้งของเราสุกได้ที่นะคะ ตามด้วยเราก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปที่หลังเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ก็โคเลโคเลโคเลนะคะ หรือว่าโคลนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ผักของเราสุกนิดนึงค่ะ ได้ความหอมและรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ จืดนิดนึงเราก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็โคเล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 ค่ะ ตามด้วยเพิ่มความอร่อยนะคะ ก็คือนะคะข้าวคั่วใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เวลาอ่อมนะคะ เราขาดข้าวคั่วไม่ได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลนะคะ หรือว่าโคลนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมและอร่อยมากๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อ่อมกระดูกหมูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวสวยก็อร่อยมากๆค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ อ่อมกระดูกหมูน่าทานมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่อมหมูน่าทานมากๆค่ะ หอม อร่อย อร่อยค่ะ ซดน้ำร้อนๆแซ่บ